ของเรา ลงสู่ทุ่งสังหาร ก่อนที่จะพาพี่ๆทุกคนไปจับกบกันนะคะ ขอเสียง 10K บล็อก B หน่อยเลย พร้อมแล้วตอนนี้ไปเข้าบล็อกกัน
โอ้ งามมาก
มาเที่ยว
มาเที่ยว
เหมือนมาเที่ยว เหมือนมาเที่ยวเนี่ย
ต้อนรับนักกีฬาบล็อก B 10 กิโลทุกท่านนะครับ เราอยู่ Navy Frog Trail บล็อกที่ 3 ครับ
ใช่แล้วค่ะ The Navy Frog Trail Challenge 2022 and I invite Captain
เริ่มมาขาด
Anand Sukrawan, Company Commander of the NSWC, on the stage. เรียนเชิญท่านรองอนันต์เลยนะคะ มาต้อนรับ น่ารักมากเลย คึกคักมากแล้วใช่ไหมคะ 10K Block B ตอนนี้นะคะ ท่านรองผู้
ตามติดชีวิตปูฮะ วันนี้เราจะ มาสัมภาษณ์ มันเชิญสุดยอดเลย โอ้ สวยมาก
มองไปข้างหลังหายเหนื่อยเลย โอ้ สวยมาก
สุดยอด พักก่อน นู่นครับ จุดไปตัวที่เราวิ่งมา พักก่อนพักก่อน เหนื่อย นี่แหละ พักผ่อนไม่เพียงพอนี่แหละ
ใช่
หมดแรงนี่เป็นไง
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอีกต่างหาก กินเติมพลังก่อนนะ
โคตรเหนื่อยอะ
ค่ะขอกิน
เหนื่อยแล้วก็เดินทางต่อครับ
นี่สองเขา
ลูกนู้นครับ ลูกนู้นขึ้นบันไดครับ
โอเค
ขึ้นบันไดยาวเหรอ
ไว้ครับ
โอ้กี่ร้อยท่าน เฮ้ยจำไม่ได้ปรับ
3,700 3,700
เดี๋ยวจะเป็นนับให้โอกาส
ไปต่อ ร้อน
เป็นไง พี่ต้นวิ่งมานี่เลย เจอ uphill แทบจะกระอักเลือดไง
เหนื่อย เพราะว่า ตอนซ้อมเราไม่ได้วิ่งยาวเราวิ่งไปพักไป
ใช่ใช่ แต่แบบ ปูคุมเพจไง เพจ
ระวังนะ เอายังครับเอายัง ครับ skill ลงเขาครับ ยาวเลย ยาวเลย
จุกอยู่
โอ้ฝุ่น ตอนนี้ก็ลงเขาลูกแรกกันแล้วนะครับ เหลืออีก2ลูก
ตอนนี้ 3.85 กิโลเมตร
3.8 สุดยอดมาก ทุกคนผ่านสะพานเมื่อวานตอนเย็นที่มาดูด้วย แล้วก็ ผ่านสะพานที่เราพัก นี่ไงเรา ตื่นกันย่างตื่นกันย่างเขียว เชียงรายตื่นกันย่าง นี่ เป็นป่าโกงกลางนะ นี่ศาลาเมื่อวานที่พี่มาถ่ายรูป ตรงนี้ ไม่มีใครออกมาต้อนรับเลย แต่ยังไม่ตื่น โอ้ยจี๊ดเลย ปวดน่องเลย
ตอนเช้า
นี่ดีกว่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ขึ้นนี้ดีกว่า
ให้กระดูก ให้น้องไก่
บันไดโคตรชัน ขึ้นนี้ดีกว่า
ฮะ
สุดจริง โอ้ ไปไหนกัน
ลงแล้วค่ะ สุดยอด
ปูกระโดดหน่อย กระโดดนะ เอ้ย
ถึงนายยังแพ้
สุดยอด
น้องปวดครีมากเลย
ปวดครี่อ่ะเข้าป่าเลย เอาวิวก็พักก่อนไหม ผ่านมาได้เกือบ9 กิโลแล้ว อ้าว
แต่ว่าวิ่งลง ถึงแล้วค่ะ นอนปะ
ไปอ้าว นึกว่าดาวฮิลแบบไม่มีบันได
ดาวฮิลแบบบันไดไง
โอ้โหก็ยังดี
ตอนไม่เหนื่อยพี่
แน่นเหนื่อยน้อยก็ขึ้น
จุก หิวข้าวด้วย
ใช่ โอ้ยเบรกไม่อยู่แล้วไป
พี่เล่าระวังขับรถไม่ได้นะใครขับรถ
พี่นี่แหละ
พี่แอน
พี่นี่แหละเขาจะให้พี่ขับแต่พี่จะนอนไป
ถ้าไม่ถ่ายตรงนี้จะขึ้นมาถ่ายอีกไหม วัดเนี่ยถ่ายไหม ไปเลย
จะไม่ได้มาอีกแล้ว
มาดิ
ไม่ถ่ายวิวอย่างนี้ไง
เขาหลังมาก็
นี่ไงชวนเด็กๆมา ไปเร็วดาวดาวดาว
ไปเลย ทดเวลาบาดเจ็บ
เร็วเร็วเร็ว
นี่ชั่วโมง19จบชั่วโมงครึ่งนะ
ใช่ ลงมันง่ายกว่าขึ้นอะ ลงมันไม่เหนื่อย ขึ้นแม่งเหนื่อยชิบเป่ง
ดูสิเราวิ่งเสร็จแดดหายอ่ะคืออะไร
ก็พระเจ้าลงโทษ
คนบาป2022
ลงไป ฮะ ลงไป โอ้โหสวย สวยมากครับ มีน้ำตกด้วย สาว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 ๆไม่ได้มาก็ไม่ได้เห็นวิวนี้หรอก
ใช่
เพราะร้านกาแฟนี่เขาอยู่โคตรสูงเลยลิฟต์ก็ไม่มี <laughs> สวยมากครับปลาดิบชื้นครับผม
ชื้นมากด้วย ไม่มีลมเลย
ร้อนมากครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโลกว่าๆโอ้โหตอนขึ้นบันไดจะหมดให้ได้
<laughs> พูดถึงแบบเอาเจลมากินเลย
กินไปครึ่งถุง ยังไม่หมดอ๋อ นี่ไง ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ ก็มาลงตรงนี้ มาเร็ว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 
แล้วก็ในกากัน
โอ้ไปเกิดแรกเกิดแรก
กำลังกินอยู่ป่ะพี่ต้น
เนี่ยเราวิ่งไปตรงนี้ก็ได้นะไอ้บันไดที่มันนี่
เสร็จแล้วเสร็จตั้งนานแล้วเอ้ยเสร็จประมาณ 10 20 นาทีแล้วเอ้ย15
ที่มันที่มัน ทะลุไป
นาทีแล้วกำลัง